สวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ฟัง รายการวิทยุกระจายเสียงที่ท่านกำลังฟังอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นรายการเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาวิชาศิลปศาสตร์ชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์ เรื่อง สมัยก่อนประวัติศาสตร์และจุดเริ่มของอารยธรรม ผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ นักศึกษาคะชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์นะคะเป็นชุดวิชาพื้นฐานที่มีเนื้อหาสาระทำให้เราทราบถึงพัฒนาการของอารยธรรมมนุษย์ ทั้งในโลกตะวันตกและก็โลกตะวันออก ในวันนี้นะคะเราจะมาปูพื้นกันก่อนเพื่อให้นักศึกษามีแนวทางในการเรียนแล้วก็มีความรู้เบื้องต้นซึ่งจะช่วยให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็มีความเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น รายการในวันนี้ได้เรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปณฉัตรหมอยาดีอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอาจารย์เป็นประธานในการผลิตชุดวิชานี้ด้วยนะคะได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรของรายการเราสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะเนื้อหาชุดวิชานี้ค่อนข้างจะมากจะมีแนวทางในการศึกษาอย่างไรคะ
ค่ะ แนวทางในการศึกษาชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์เนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนแรกคือวิธีวิธีการอ่านหนังสือ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการสอบ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของกิจกรรม สามส่วนนี้นะคะ มาดูวิธีการอ่านหนังสือก่อน วิธีการอ่านหนังสือเนี่ย ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อหาซึ่งค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็อาจจะยากด้วยเนี่ย เราควรจะอ่านที่แนวคิดก่อน แนวคิดเนี่ยของของนักศึกษาของมสธเนี่ย จะมีทั้งแนวคิดของตอนนะคะ แล้วก็แนวคิดของหน่วย แนวคิดของหน่วยก่อน แล้วค่อยแนวคิดของตอนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องอ่านให้เข้าใจก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้นักศึกษาพลิกไปอ่านที่กิจกรรมท้ายเรื่องนะคะ อ่านสองส่วนนี้ให้เข้าใจ หลังจากนั้นก็ไปอ่านที่เนื้อหา รายละเอียดทั้งหมด ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้นักศึกษาเนี่ย เอ่อ เข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ ก็อย่าลืมทำแบบฝึกปฏิบัติด้วย เพราะว่าจะช่วยตรวจสอบว่านักศึกษาเนี่ยเข้าใจเนื้อหามากน้อยแค่ไหน สำหรับเรื่องการสอบค่ะ ข้อสอบจะเป็นปรนัยทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อ ออกหน่วยละ แปด ข้อ เท่ากันหมดทุกหน่วย โดยมีข้อละ ห้า ตัวเลือก คะแนนจะเป็น หนึ่งร้อย คะแนนเต็มนะคะ โดยจะแบ่งคะแนนออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกคือคะแนนสอบ แปดสิบ คะแนน กับอีกส่วนหนึ่งคือคะแนนกิจกรรม ยี่สิบ คะแนน แต่ถ้านักศึกษาคนไหนเนี่ยไม่ได้ส่งกิจกรรมมา เราก็จะไปสอบที่ หนึ่งร้อย คะแนนเลย สำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่เก็บคะแนน ยี่สิบ คะแนน ซึ่งในแต่ละภาคเนี่ยจะมีกิจกรรมคำถามคำตอบเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละภาค เพราะฉะนั้นอยากให้นักศึกษาติดตามในทุกๆภาคด้วยนะคะ เพราะบางคนเนี่ยเคยเอาของกิจกรรมเก่ามาส่งเราเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยถูกหักคะแนนไปได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นักศึกษาก็ทราบแนวการศึกษาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาปูพื้นความรู้ในเรื่องอารยธรรมกันก่อนนะคะ อาจารย์ เริ่มด้วยความหมายดีไหมคะ
ค่ะ อารยธรรมเนี่ยนะคะจะหมายถึงอะไร อารยธรรมจะหมายถึงความเจริญในด้านต่างๆที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นความเจริญที่สูงกว่าวัฒนธรรมขั้นพื้นฐาน ความเจริญของกลุ่มชนที่มีการใช้ตัวอักษรแล้ว แล้วก็เริ่มมีสถาบันการปกครอง สถาบันสังคม แล้วก็มีวัฒนธรรม สังคมไหนก็ตามที่มี การดำเนินแบบนี้แล้วเนี่ยจะเรียกว่าสังคมนั้นเนี่ยเป็นสังคมที่มีอารยธรรมค่ะ และนี่คือความความหมายโดยรวมของคำว่าอารยธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อารยธรรมนี้ก็แบ่งเป็นยุคๆใช่ไหมคะอาจารย์ ไม่ทราบแบ่งอย่างไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วนี่นะคะ อารยธรรมเนี่ยนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองยุคใหญ่ๆนะคะ แต่บางคนบอกว่าในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมีอารยธรรมไหม สำหรับตัวเองคิดว่ามีอารยธรรมนะคะ ดังนั้นอารยธรรมจึงมีอยู่สองยุคค่ะ
ค่ะ
คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็ยุคประวัติศาสตร์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์หมายถึงช่วงเวลาในสมัยที่มนุษย์เนี่ยยังไม่รู้จักการบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้เป็นลายลักษณ์อักษร หรือง่ายๆคือยังไม่มีการจดบันทึกเป็นภาษาเขียน ชนิดที่คนปัจจุบันอ่านหรือสามารถถอดความหมายออกมาได้นะคะ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยหมายถึง สมัยที่มนุษย์เนี่ยรู้จักการคิดค้นประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งตัวอักษรที่ประดิษฐ์ขึ้นใช้นี้เนี่ยอาจจะมีลักษณะแตกต่างจากตัวอักษรที่เราพบเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีบางคนที่สามารถถอดความหรือสามารถอ่านได้ ก็ถือว่าเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์แล้วค่ะ
ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญนะคะอาจารย์ อะไรคะที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดอารยธรรม
นะคะ ปัจจัยที่สำคัญที่ก่อให้เกิดอารยธรรมเนี่ยจะบอกว่ามีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเนี่ยไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยมีจากหลายๆปัจจัยรวมกันนะคะ มนุษย์สังคมมนุษย์จึงเกิดอารยธรรมขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
หลายๆปัจจัยนี้ก็จะมีการผสมผสานกันนะคะ ในหลายปัจจัยด้วยกัน ในที่นี้เนี่ยในเอกสารการสอนเนี่ยจะสรุปว่าเป็นหกปัจจัยด้วยกันนะคะ หรือหกประการด้วยกันที่ทำให้เกิดอารยธรรมมนุษย์ขึ้น ปัจจัยแรกคือสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ค่ะ จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะที่ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์อารยธรรมของมนุษย์ขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยโบราณ ธรรมชาติเนี่ยมีอิทธิพลเหนือชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ค่ะ ดังจะเห็นได้ว่าอารยธรรมถ้าเราดูไปในหน่วยอื่นๆจะเห็นได้ว่าอารยธรรมสำคัญสำคัญของโลกนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นในสมัยโบราณเนี่ยมักตั้งอยู่ตามลุ่มแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์เช่นอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะคะก็ตั้งอยู่บริเวณดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ในที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส อารยธรรมอียิปต์ก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไนล์อารยธรรมสินธุก็ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุเหล่านี้เป็นต้นนะคะนี่คือปัจจัยด้านที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยที่สองค่ะระบบการเมืองการปกครองมนุษย์เมื่อมีการตั้งบ้านเมืองเป็นหลักแหล่งแล้วเนี่ยนะคะความจำเป็นต่อมาคือจะต้องมีการจัดชุมชนที่มีขนาดที่ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะและเมื่อชุมชนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ต้องมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องมีการจัดระบบการปกครองเพราะอะไรเพราะว่าคนเรื่องยิ่งเยอะเรื่องต่างๆหรือปัญหาต่างๆก็จะยิ่งมากตามไปด้วยดังนั้นเพื่อให้เกิดความสงบสุขและปลอดภัยในสังคมจึงต้องมีระบบการปกครองเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยที่สามค่ะความเจริญทางเทคโนโลยีโดยในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะคะถ้าเราดูในเอกสารการสอนไปเรื่อยๆเนี่ยจะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีก็เท่ากับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอารยธรรมของมนุษย์ในแต่ละยุคแต่ละสมัยด้วยเช่นกันค่ะ ปัจจัยที่สี่ค่ะ การเจริญเติบโตของสังคมและการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมนะคะก็คือการรวมตัวกันของมนุษย์ ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ทางสังคมนะคะเกิดการแบ่งแยกแรงงาน และเกิดกลุ่มอาชีพเฉพาะขึ้นในสังคม และสุดท้ายก็ก่อให้เกิดวัฒนธรรม และวัฒนธรรมก็เปลี่ยนแปลงไปตามความเจริญของสังคมในแต่ละยุคแต่ละสมัยด้วย ปัจจัยที่ห้าค่ะการขยายตัวทางเศรษฐกิจเกิดจากความต้องการปัจจัยสี่ของมนุษย์นะคะต่อมาก็คือเมื่อสามารถหาอะไรที่สามารถตอบสนองความต้องการปัจจัยสี่ได้แล้วความต้องการของมนุษย์ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อยู่อาศัยที่ถาวรขึ้นเมื่อเริ่มมีประชากรที่อยู่อาศัยรวมกันมากขึ้นก็จะมีเริ่มมีการแบ่งแยกงานกันทำที่ชัดเจนขึ้น มีการแลกเปลี่ยนอาหารผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งที่สำคัญก็คือในในต่อมาในเวลาต่อมาก็เกิดเป็นตลาดที่มีการขยายตัวมากขึ้นพอเริ่มมีตลาดที่ขยายตัวมากขึ้นก็ทำให้ระบบเศรษฐกิจของมนุษย์เนี่ยขยายตัวตามไปด้วยค่ะ และปัจจัยสุดท้ายคือปัจจัยที่หก
ค่ะ
ความเชื่อและศาสนา มนุษย์เนี่ยจะต้องบอกก่อนว่ามนุษย์เนี่ยเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะต้องการความมั่นคงทางจิตใจมากเพื่อจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็อยู่รอดปลอดภัย ดังนั้นมนุษย์จึงจำเป็นต้องแสวงหาความผูกพันกับอำนาจเหนือธรรมชาติและมนุษย์ก็พบว่าศาสนาและความเชื่อล่ะค่ะเป็นแนวทางที่จะนำไปสู่ความมั่นคงทางจิตใจ ดังนั้นศาสนาจึงเป็นผลของความต้องการทางจิตใจ การแสดงออกซึ่งความคิดความเชื่อของมนุษย์ โดยสิ่งต่างๆเหล่านี้จะแสดงออกมาในรูปของศิลปกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม วรรณคดีดนตรีเหล่านี้นะคะ เป็นเรื่องของการแสดงออกอย่างหนึ่งของความเชื่อและศาสนาที่มนุษย์ได้สื่อหรือทำขึ้นมา ดังนั้นจะเห็นได้ว่า หก ปัจจัยนี้แหละค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญมากเลยที่ก่อให้เกิดอารยธรรมของมนุษย์ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ทีนี้เราจะมาดูรายละเอียดของอารยธรรมนะคะ ที่บอกว่าเราจะศึกษากันทั้งในโลกตะวันออกแล้วก็โลกตะวันตก ทีนี้จะเริ่มด้วยยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ว่ามีความแตกต่างหรือว่าเหมือนกันอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ยุคใหญ่ๆนะคะ ก็คือยุคหินเก่า
ค่ะ
หินกลาง หินใหม่ แล้วก็ยุคโลหะ โดยยุคโลหะเนี่ยจะเป็นยุคคาบเกี่ยวระหว่างสมัย ก่อนประวัติศาสตร์ และก็สมัยประวัติศาสตร์ ถามว่าในโลกตะวันออกและโลกตะวันตกเนี่ย เอ่อ หินเก่า หินกลาง หินใหม่ แล้วก็ยุคโลหะเนี่ยมีความแตกต่างกันไหม ใน ในภาพรวมแล้วเนี่ย ทั้งสี่ยุคของโลกตะวันออกและโลกตะวันตกเนี่ย ไม่มีความแตกต่างกันในยะสำคัญมากมายนักนะคะ ภาพรวมๆคือยุคหินเก่าเนี่ย มนุษย์ในยุคนี้เนี่ยทั้งโลกตะวันออกและโลกตะวันตกเนี่ย มนุษย์จะมีชีวิตเร่ร่อนไปตามแหล่งอาหาร นะคะ ยังไม่รู้จักการตั้งถิ่นฐานที่แน่นอน เครื่องมือเครื่องใช้ก็ทำมาจากหินแบบหยาบๆนะคะ ก็คือเป็นหินกรวดแม่น้ำเอามากระเทาะให้เกิดความแหลมคม พอยุคหินกลางเนี่ยคะ เครื่องมือเครื่องใช้ยังคงเป็นหินเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็มีการทำให้เกิดความแหลมคมแข็งแรงขึ้น และก็มีขนาดที่เล็กกว่าในยุคหินเก่า ส่วนในยุคหินใหม่ มนุษย์เริ่มมีความเจริญมากขึ้น มนุษย์สมัยนี้เนี่ยเริ่มรู้จักการเพาะปลูก เช่นพบว่ามีการปลูกข้าวเจ้า มีการเลี้ยงสัตว์ เมื่อมีการเพาะปลูก มีการเลี้ยงสัตว์ ก็ทำให้มนุษย์เนี่ยเริ่มลงหลักปักฐานอยู่กับที่ เริ่มมีการสร้างบ้านที่ทำด้วยไม้แล้วก็ไม้ไผ่ ส่วนยุคโลหะเนี่ยจะมีความ ความก้าวหน้ามากกว่ายุคก่อนๆที่ผ่านมานะคะ โดยรู้จักการนำแร่ธาตุที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยมาหลอมเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดีขึ้น เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยพบว่าทำด้วยโลหะนะคะ ทั้งในยุคหินเก่าหินกลางยุคหินใหม่ แล้วก็โลหะนี้เนี่ยทั้งโลกตะวันออกและโลกตะวันตกเนี่ยมีความคล้ายกัน แต่ว่าในยะสำคัญใน ใน ในเนื้อหาละเอียดลึกลงไปเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันถึงเรื่องความเจริญหรือการใช้เครื่องมือเครื่องใช้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้อาจารย์คะจากยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะมาถึงช่วงรอยต่อเข้าสู่ยุคของอารยธรรมมนุษย์เนี่ยนะคะในยุคประวัติศาสตร์ ซึ่งเราจะเห็นความเจริญได้อย่างชัดเจนเนี่ยในดินแดนเมโสโปเตเมีย ตรงนี้อารยธรรมของ ตรงนี้ค่ะอาจารย์คะเริ่มต้นยังไงคะ
ค่ะ รอยต่อระหว่างยุคประวัติศาสตร์กับยุค ยุคก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ เออในดินแดนเมโสโปเตเมียเนี่ยถือว่าเป็นแห่งแรกๆเลยเป็นดินแดนแรกๆเลยนะคะแรกๆเนี่ยบางคนนักวิชาการบางคนก็จัดว่าอยู่ในอารยธรรมตะวันตกเมโสโปเตเมียนี่นะคะ
ค่ะ
ส่วนอาจารย์บางท่านนักวิชาการบางท่านก็บอกว่าอยู่ในอารยธรรมตะวันออกนะคะดังนั้นเพราะว่าอยู่คาบเกี่ยวแถวๆประมาณ อิรักอะนะคะประเทศอิรักปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะก็ทำให้ น่าจะแยกออกมาเพราะว่าเป็นคาบเกี่ยวเพราะของของระหว่างตะวันออกแล้วก็ตะวันตกด้วยเพราะอารยธรรมของซูเมเรียนเนี่ยก็แผ่ไปทางตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ด้วยค่ะแต่ว่าดินแดนก็คือจะมาอยู่ทางแถวแถวตะวันออกนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซูเมเรียนเนี่ยจะเป็นชาติแรกเลยค่ะที่สร้างความเจริญขึ้นในบริเวณเมโสโปเตเมียเลยนะคะจะเป็นกลุ่มซูเมเรียนหรือซูเมเรียนเนี่ยนะคะจะเป็นชนชาติแรกเลยที่เข้ามาสร้างความเจริญขึ้นในบริเวณลุ่มแม่ ลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส นะคะแล้วก็ทำความเจริญให้กับเมโสโปเตเมียนะคะซูเมเรียนทำอะไรบ้างโอ้โหเจริญมากเลยค่ะเขาเริ่มมีการปกครองในรูปแบบของนครรัฐที่ชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็เป็นชนชาติแรกเลยค่ะที่สร้างระบบชลประทานที่ที่ที่ทันสมัยที่ดีที่สุดนะคะในช่วงเวลานั้นมีการใช้คันไถเทียมด้วยวัว มีการประดิษฐ์ตัวอักษรคูนิฟอร์มหรือที่เรียกว่าตัวอักษรรูปลิ่มขึ้นนะคะ เอ่อมีการเขียนวรรณกรรมเล่มแรกของโลกก็คือมหากาพย์กิลกาเมสขึ้นนะคะเขาสามารถคิดเลขทั้งเลขลบบวกแล้วก็คูณแต่ยังคิดหารไม่ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ใช้เริ่มใช้มาตรฐานการชั่งตวงวัดนะคะ และที่สำคัญก็คือเริ่มการใช้อิฐในการก่อสร้างนี่คือความเจริญอย่างมากเลยนะคะที่เกิดขึ้นในกับพวกชาวซูเมเรียนนั่นเองค่ะ
ค่ะในดินแดนเมโสโปเตเมียเนี่ยนะคะที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยจะมีความเจริญอย่างมากก็เลยทำให้มีชนเผ่าต่างๆเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันเข้ามารุกรานแล้วก็เข้ามาครอบครองดินแดนมีชนเผ่าใดบ้างคะอาจารย์
จริงๆนะคะในในถ้าเป็นในในเอกสารเนี่ยนะคะจะมีอยู่สองชนเผ่าใหญ่ๆคือ อินโดยุโรเปียนกับ ชาวเซมิติกนะคะโดยถ้าเราแบ่งเป็นสองช่วงเนี่ยคือแต่ละจะจะบอกว่าอินโดยุโรเปียนเข้ามาทั้งมามามาทั้งตลอดเลยก็ไม่ใช่
อืมค่ะ
จะสลับผัดผัดเปลี่ยนกันระหว่างอินโดยุโรเปียนกับพวกชาวเซมิติกนะคะชนเผ่าแรกเลยที่เข้ามาในช่วงแรกๆของหลังจากที่มาขับไล่พวกชาวซูเมเรียนเนี่ยนะคะก็คือพวกชาวอาคาเดียนอาคาเดียนทำอะไรบ้างก็คือเขาจะอารยธรรมที่เด่นๆเลยคือเขาสามารถก่อตั้งจักรวรรดิแห่งแรกของโลกได้นะคะอีกกลุ่มหนึ่งคือชาวอมอไรต์ค่ะชาวอมอไรต์ก็สามารถเขาคิดอะไรบ้างเขาคิดประมวลกฎหมายฮัมมูราบีขึ้นที่ใช้ระบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะแล้วก็ชาวฮิตไทต์ชาวฮิตไทต์เนี่ยเขาสามารถสร้างกำแพงเมืองที่แข็งแรงและที่สำคัญค่ะชาวฮิตไทต์เป็นกลุ่มแรกที่รู้จักเอาเหล็กมาใช้งานนะคะนี่คือช่วงแรกของชาวของดินแดนเมโสโปเตเมียส่วนในช่วงหลังค่ะช่วงหลังจะมีมีอยู่สามกลุ่มเช่นเดียวกันค่ะกลุ่มแรกคือชาวอัลซีเรียน อัลซีเรียนลักษณะอารยธรรมที่สำคัญของชาวอัลซีเรียนคืออะไรบ้างเขาสร้างพระราชวังของซากอนที่คอสบักขึ้นและก็เริ่มมีการใช้ประตูโค้งซึ่งถือว่าทันสมัยมากในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะกลุ่มต่อไปคือชาวคาวเดียนค่ะ คาวเดียนก็สามารถหาเวลาที่ดวงจันทร์หมุนรอบโลกเวลาเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคาได้นะคะ สามารถคำนวณความยาวของปีได้ว่าปีหนึ่งเนี่ยยาวเท่าไหร่นะคะ
อืมค่ะ
และก็สามารถสร้างสวนรอยแห่งนครบาบิโลเนียนคือ มีต้นไม้ปกคลุมที่ที่ที่ในในในนครน่ะนะคะบนบนบนหลังคาเนี่ยถือว่าทันสมัยมากในช่วงเวลานั้นนะคะแล้วก็ชาวเปอร์เซียค่ะจะมีศาสนาโซโรแอสเตอร์เขาคิดศาสนาโซโรแอสเตอร์ซึ่งเป็นศาสนาที่บูชาไฟนะคะ แล้วก็เริ่มมีลักษณะการปกครองแบบจักรวรรดิโดยแบ่งออกเป็นมณฑลต่างๆนี่คือลักษณะเด่นๆเลยนะคะของอารยธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในดินแดนเมโสโปเตเมียตั้งแต่ชาวซูเมเรียนไล่ลงมาจนถึงชาวเปอร์เซียนะคะนี่คือความเจริญทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะในดินแดนเมโสโปเตเมียค่ะ โดยสรุปแล้วเนี่ยนะคะจะเห็นว่าในดินแดนเมโสโปเตเมียที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสเนี่ยพอดินแดนมีความอุดมสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะมีชนเผ่าต่างๆที่อพยพเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่เราชนเผ่าก็อยู่อยู่แล้วก็สร้างอารยธรรมขึ้นมานะคะในช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วก็จะมีชนเผ่าอื่นๆเข้ามาสร้างอารยธรรม
ค่ะ
นะคะอารยธรรมต่อๆมานะคะเรื่อยมาจนกระทั่งถึงชาวเปอร์เซียนะคะซึ่งถือว่าเป็นชนเผ่านะคะที่มีความสำคัญที่สุดเพราะว่าสามารถสร้างสรรค์อารยธรรมต่างๆนะในบริเวณนี้ได้ค่อนข้างมากและเจริญและอารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยยังมีความสำคัญอีกค่ะว่า จะเห็นได้ว่ารูปแบบการสร้างสรรค์อารยธรรมของเอ่อดินแดนเมโสโปเตเมียตั้งแต่ชาวซูเมเรียนชาวอินโดยุโรเปียนหรือชาวเซมิติกต่างๆที่เข้ามาสร้างสรรค์อารยธรรมในดินแดนบริเวณนี้เนี่ยนะคะอารยธรรมเหล่านี้ก็ไม่ได้สูญหายไปไหนแต่ยังตกทอดต่อมาเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะอารยธรรมตะวันตกนะคะในยุคต่อๆมาก็สร้างสรรค์อารยธรรมเพราะบางอย่างเนี่ยอารยธรรมบางอย่างของชาวซูเมเรียนก็ดีชาวซูเมเรียนก็ดีหรือชนเผ่าต่างๆก็ดีนะคะตะวันตกบางแห่งจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังได้มีการนำอารยธรรมเหล่านี้ใช้หรือให้เห็นอยู่ในประเทศต่างๆของตะวันตกปัจจุบันก็ยังมีอยู่ให้เห็นค่ะ
อย่างเช่นพวกการลบการบวกการชั่งตวงวัดก็ยังคงมีอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ยังคงมีอยู่ค่ะอย่างเช่นเรื่องลบตัวเอ่อเรื่องคณิตศาสตร์ทั้งเรื่องลบบวกคูณก็ยังเป็นพื้นฐานของอารยธรรมยุคต่อๆมาอีกนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับถ้าของเป็นชาวซูเมเรียนเนี่ยนะคะซูเมเรียนเนี่ยก็อย่างเรื่องของการที่ลดไถลด เครื่องหยอดเมล็ดพืชนะคะที่ที่คิดขึ้นโดยชาวซูเมเรียนเนี่ยนะคะ ประเทศยุโรปบางประเทศในปัจจุบันก็ยังใช้เครื่องนี้อยู่ค่ะ
ก็ยังใช้อยู่อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเมโสโปเตเมียเหล่านี้ล่ะค่ะ ดินแดนในเมโสเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นอารยธรรมที่ตกทอดมาอย่างตะวันตกค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็หวังว่านักศึกษาจะได้ความรู้พื้นฐานนะคะ ที่จะเป็นประโยชน์ในการเรียนชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์ในหน่วยต่อไปได้นะคะ สำหรับรายการในวันนี้ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปัณฉัตรหมอยาดี ที่กรุณามาเป็นวิทยากรของรายการ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับรายการนี้ ประกิตพลอยประดับควบคุมเสียง ปณิสาสายมาจัดทำบทและประสานงาน ดิฉันวราพรอุปละคม ดำเนินรายการและควบคุมการผลิตรายการ พบกันใหม่รายการหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ